เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานความคืบหน้ากรณีข่าวผู้บริหารระดับสูงกรมสรรพสามิตได้ขอเจรจาเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อไม่ให้ดำเนินคดีรถขนน้ำมันดีเซลเถื่อน สี่หมื่น ลิตร ล่าสุดคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงของกรมสรรพสามิตซึ่งแต่งตั้งโดยนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศอธิบดีกรมสรรพสามิตได้สรุปผลสอบเบื้องต้นแล้วว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องพบว่าผู้อำนวยการส่วนสำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปรามเป็นผู้โทรศัพท์ไปยังเจ้าหน้าที่สรรพสามิตประจวบคีรีขันธ์จริงโดยการกระทำดังกล่าวถือเป็นการกระทำที่ผิดวินัยอย่างร้ายแรงและพิจารณาว่าหากเจ้าหน้าที่รายดังกล่าวยังปฏิบัติหน้าที่ราชการต่อไปอาจเกิดความเสียหายแก่ทางราชการได้จึงได้มีคำสั่งให้พักราชการตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนกว่าจะมีการสอบสวนหาข้อเท็จจริงและดำเนินการตามระเบียบราชการเสร็จสิ้นและประสานขอข้อมูลเพิ่มเติมกับกองบังคับการตำรวจทางหลวงขยายผลเพื่อเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งขบวนการตามระเบียบราชการให้ถึงที่สุด